อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองไม่สวย ลองทำสามสิ่งนี้ก่อน ง่ายที่สุดคือเริ่มจากภายนอก นั่นก็คือการแต่งตัวนั่นเองค่ะ การที่จะทำให้เราเนี่ยดูสวยขึ้นได้ เราจะต้องแต่งตัวให้มัน match กับตัวเอง อย่างเช่นวันนี้เห็นไหมคะ สีเทาเข้มจับคู่กับกระเป๋าสีดำกางเกงสีดำแล้วก็เครื่องประดับสีทอง บอกเลยว่ามันเข้ากันมาก เอาจริง ๆ การที่จะแต่งตัวให้ดูดีได้นั้น ไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงค่ะเธอ เสื้อตัวนี้บอกเลยว่า100กว่าบาท เฮ้ยฟังไม่ผิดค่ะ100กว่าบาทจริง ๆ ค่ะ กางเกงด้วยค่ะ นี่เห็นไหม แค่เลือกดีไซน์ให้มันเข้ากัน เราก็จะดูดีแล้วค่ะสองการทำผมมินแนะนำเลยนะคะ ว่าควรจะต้องเปลี่ยนทรงผมบ้าง ไม่ใช่ 10 ปีที่แล้วเป็นแบบไหน ตอนนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม ลองทำอะไรใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยทำบ้าง อย่างแต่ก่อนมินม้วนผมไม่เป็นค่ะ แต่ตอนนี้เริ่มฝึกแล้วก็เริ่มหัด แล้วมันเข้ากับตัวเองมาก พอเรารู้สึกว่าเราทำได้เราสวยขึ้น มันจะออกมา perfect มากจริง ๆ ค่ะ ข้อสุดท้ายการทำฟันให้ขาวค่ะ